โอเคนะครับ ตอนนี้เราก็จะเป็นขั้นตอนการ อะไร
จุดไฟ
จุดไฟหรือดังไฟนะครับผม
ไม่ใช่ดังไฟนะ
<laughs> โอเค เราจะจ่อไฟจ่อยังไงแล้วผมจะให้บักซอเป็นคนจ่อนะครับผม เป็นคนดำเนินการที่จะจ่อเลย
อ๋อเยอะมาก นั่นไงฟืนครับฟืนอยู่ใต้นั้น
นะครับผม เอาเลยจัดการ
ออกมา พี่น้อง
โอเคนะครับ จะให้บักซอเป็นคนเจาะ
มีมีดไหม
ทำวิธีการ หามีดให้ไม่ต้องใช้มีดก็ได้เราบ้านๆอยู่แล้วนะครับผม
แก้วออกยังไงวะ เอามีดไปตัดดิไหนมีดอะมีไหม มีดเอาวะ
ผมจะให้ซอดำเนินการจ่อไฟเลยนะครับ ใช้วิธียังไงใครเอาไม้ไปทับปลาหมึก โอ้ มึงเลย
แม่
ไม่ไปทับปลาหมึกเลย
นี่
ดำเนินการปาดเชือกออกก่อนใช่ไหม
เดี๋ยวค่อยล้างทีอัน ผมรู้นะครับ
นี่ก็เป็นบรรยากาศทุ่งนานะครับผมแบบชิวๆ
เขาพูดมาก ตอนที่ล้างปลาหมึกอะ ไปเอาน้ำกินนี่น้ำในโอ่งก็มี
ไว้ไม่รู้แล้ว เรากำลังเอา
เชือก
ไม้กวาดนะครับ มาทำเป็น เชื้อเพลิงในการที่จะ จุดไฟดังไฟก่อไฟ
เฮ้ยผมบอกแล้วไม่ใช่ดังไฟ
<laughs> นะครับผม อันนี้ก็เป็นตากล้องอีกคนหนึ่งนะครับผม
ชื่ออะไร ทายออกมาชื่ออะไร เอ้าไม่บอกว่าชื่ออะไรเนาะ
เจอกล้องไม่ได้
อันนั้นชื่อน้องนัทนะครับผม ทำไมวะ
น้องๆหนูๆใช้มีดระวังนะครับผมอย่าทำตามเด็ดขาด การใช้มีดต
ใช้แป๊บเดียวเดี๋ยวมันเข้ามือครับ
้องระวังด้วยนะครับผม
อันนี้ก็ต้องตัดเหมือนกันนะครับ ไม่ดีกว่าเดี๋ยวมันอันนั้น ถ้าไม่ตัดก็ต้องตัด <laughs>
ดึงออกเลย
ดึงออกจังไส
เรากำลังหาปืนนะครับผมในการเอาไม้
แล้วมันก็ยังไม่ได้เลย จะได้ง่ายๆ
นะเราก็ทำการจุดไฟนะครับผม
โอ้ย ไม่ต้องใช้ถุงนะครับเดี๋ยวปลาหมึกจะกินไม่ได้ครับ
นั่นแหละ
นี่ วิธีผมเดี๋ยวค่อยอันนั้นใหม่ ติดบ่เนาะ เดี๋ยวบ่ติดอีกแหละ เอาไว้
ได้กินบ่เนาะ
นี่ก่อน เดี๋ยว เอาใส่ ปืนใส่อีกนะครับ ใส่หมดเลย เป็นไรไหม พอยังพอก่อนเนาะ พอก่อนเดี๋ยวมันไม่ติด หัวเลย ระเบิดตุ้ม ใช่ไหม เวีย อะไร ระเบิด ตุ้ม
โอเคนะครับตอนนี้ให้บักซอเป็นตากล้องนี่นะครับปลาหมึกของเราที่เราจะย่าง เข้าไปแล้วก็ย่างเลยนะครับ แบบชิวๆเลยนะครับผม โอเคนะครับผมตอนนี้มันก็ สุกได้ที่แล้วนะครับผมเดี๋ยวเราลองเอากล้องมาดูกันเลย
สุกแล้ว นี่ครับก็สุกแล้วนะครับผม นี่มา
โอเคนะครับผมเราก็จะเอาใส่จานกันเลยนะครับเพื่อกินกล้องมาใกล้ๆมาดูครับ
นี่ใส่ก่อน
ใส่จาน พร้อมที่จะเสิร์ฟกับ
กับข้าวจะไม่มี เป็นตาอร่อยไหมครับ
โอเคนะครับเราก็เอามาใส่จานปาดเรียบร้อยแล้ว แล้วเราก็นี่ครับน้ำจิ้มนะครับผมนี่
เซอร์วุฒ
สูตรซีฟู้ดใช่ไหม
เออ
ซีฟู้ดนั่นแหละครับผมนี่
ก็ว่าสูตรซีฟู้ด
โอ้มดแดงกัดตากวาง
ก็ไม่รู้ตากล้องก็ยังเป็นละ
ตากวาง โอเคครับนี่ ซีฟู้ดนะครับได้มาจาก
ตลาดน้องสองห้อง
ไม่
เอาไม่
อเมริกา
ว้า
เอามา จากอเมริกา โอเคเราก็แกะ น้ำจิ้มซีฟู้ดใส่ถ้วยนะครับผม
แกะปุ๊บกระเด็นใส่ตาเจ้าของที่แกะ
เอ๊บเทใส่นะครับผม นี่โอ้น่ากินนะวะ
ไม่น่ากินดีกว่า
โอ้หมามาเลยบักฮามึง
ใช่ไหม
มา
ไอ้บ้านี่มันหมาบ้านี่นะ อ๋อไม่กินเราก็ต้องแบ่งปันให้หมากินด้วยนะครับ บ้า
โอเคเดี๋ยวเราก็ชิมยกขึ้นไปเลย ชิมก่อนนะครับผมโอ้นี่ ไอ้ปลาหมึก
ครับ อร่อยเกินไปเหรอครับ ชิมหน่อย อร่อยนะ <laughs>
เสียบ เสียบครับพี่น้อง เสียบไรเสียบไร ปัง ซีฟู้ดปลาหมึกนะครับที่ตกเอาในบ่อ
ผมว่าเราไม่ได้กินหรอกเขากินคนเดียวครับ
อร่อยครับ เดี๋ยวให้ทีมงานลูกสมุนผมกินด้วยนะครับไปเลย โอเคนะครับถ้าชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับคลิปหน้าจะเป็นอะไรรอติดตามนะครับ อยากให้ผมทำคลิปอะไรคอมเมนต์มานะครับผม ค่อยไปเจอกันใหม่คลิปหน้าไป